สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks มาอยู่ที่ อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี กับภารกิจสุดพิเศษ เพราะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาลูกค้าเดินทางกลับบ้าน แล้วอยากมอบระบบน้ำสะอาดเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ มาดูกันครับว่า หน้างานบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงตามไปดูเลยครับ ถึงจะเป็นน้ำประปาภูมิภาค แต่หน้างานที่ลำสนธิก็ยังเจอปัญหาหนัก คือคราบตะกรันและหินปูน ที่เกาะตามก๊อกน้ำและสุขภัณฑ์จนเป็นรอยด่างขาว ซึ่งถ้าปล่อยไว้จะทำให้ท่อน้ำอุดตัน และเครื่องใช้ไฟฟ้าพังไวแน่นอน วันนี้เราเลยจะมาจัดการกำจัดหินปูนให้สิ้นซาก ระบบนี้เราเน้นความคุ้มค่าและเรียบง่าย เริ่มจากน้ำมิเตอร์ วิ่งตรงเข้าชุดกรอง PremiumDrinks ประกอบด้วยถังไฟเบอร์ ห้าสิบ ลิตร สอง ถัง โดยถังแรกใส่แมงกานีสและคาร์บอน เพื่อดักตะกอนและกลิ่น ถังสองเป็นเรซิน เพื่อจัดการหินปูน พร้อมระบบเกลือล้างสารกรองเรซิน และเกจวัดแรงดัน หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ มาให้พร้อม เนื่องจากเป็นบ้านชั้นเดียว และน้ำประปาเดิมแรงอยู่แล้ว เราเลยจ่ายน้ำเข้าบ้านได้โดยตรงโดยไม่ต้องใช้ปั๊มน้ำ ช่วยลูกค้าประหยัดค่าไฟ และค่าอุปกรณ์ได้อีกด้วย ขอบคุณลูกค้าที่จังหวัดลพบุรีมากครับ ที่มอบความไว้วางใจให้เราดูแลระบบน้ำของครอบครัว ใครที่อยากจัดระเบียบน้ำประปาให้ใสสะอาด ไร้หินปูนแบบนี้ ปรึกษา PremiumDrinks ได้เลยครับ เราดูแลให้ครบวงจรแน่นอน และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่ออัปเดตงานติดตั้งทั่วไทยนะครับ